เอาละครับพี่น้องมาแล้วครับ วันนี้ นี่ครับ จัดเต็มจัดหนักไปเลยครับ
บ่
นี่ครับอูไก่ครับเรียบร้อยครับ
บ่ เบิดเลย
ให้น้ำหน่อย
กินบ่เบิดก็ให้เพิ่นได้อมมือเต้า
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เป็นไงครับบาดนี้ เรียบร้อยครับ
บอกทีละมึงเนี่ย
พี่น้องมาทางไกลทางไกลทั่วโลกครับ ญี่ปุ่นเกาหลี สหรัฐอเมริกา ยุโรป เด้อทิศละ เรียบร้อยแล้ว <laughs> ของแท้เลยอันนี้ นี่ อูไก่ แบบบ้านๆ เป็นตับเป็นไต เป็นขาเป็น แขน <laughs> โอเคครับ จวดน้ำกัน เออู้เต็มอยู่นี่ว่าจะดังไฟแล้ว นอนนี่ก็ได้ร่วมมือนี่ งมในงบนอนผู้เดียว
ย่านผีหลอก เมื่อคืนยางมาไฟวัดอัน ไฟเขาเปิดเนาะ ส่องเห็นผมไหม
ไปกูโดเปียติ
เออกูดูว่ามา เจ้าก็ยางมาซื้อ
ไหนตัวไหน ไปบอกพ่อพรแล้วว่าหั่น
มา
บ่ล่ะ
เอ้าอันคือมีคนอยู่บ้านเนาะว่าซั่น
พอดี
พอดีมันตัวนี้
ตัวใหญ่หลายมันเป็นไก่ลาบ
ไก่ลาบ
ตัวใหญ่ไก่โอ้ตัวนี้ไก่ลาบ นี่ลาบตัวนี้เต้า
เอาตัวนั้นไป
ลาบนี่ตัวนี้ ตุนบ่เปื่อยไงครับ
มันหยาบที่
มันต้องฟัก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  ฟักละเอียด นี่ติ โอ้
นั่นมันก็
พอดีตัวนี้พอดีนี่
นั่นคือว่ามันหยาบเนี่ย
อาหารครับ
ตอนผมเจ็บมากเลยครับมองนี่ ถ่ายนะถ่ายนะ
ถังไฟให้ตะเวนเสือนบ่ ต้องกลางมุ้งแล้วทำไม
กลางมือบ่ต้องกลางอยู่
คือต้องเอามุ้งมากลางแล้ว ทำเลี้ยง ถังไฟเสียงงัวครับอยู่หน้า ตางบครับ มากินไก่น้ำปลาโอ้ไก่ไตน้ำครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับ อีสานบ้านนาครับ
บ้านนา
บ้านเดินนาครับ โอ้เผื่อครับ ว่ากับกินหญ้าอ่อนพอรอไปเลยครับ โอ้ อยู่10 ตัวเนาะ พักพูดแล้ว มันเสียเงินล้านก็บ่ได้อยู่ไกลแล้วฮอด10 ตัวนี่ บ่ได้ไปไกล เตียง เพียเข้าเดียวถึงตัว บรรยากาศอีสาน
กินบ่เบิดก็ให้เพิ่นไปอมมือเจ้า
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โอเคครับ จวดน้ำกัน พี่น้องป้องปลายสุขทุกคนครับ มาครับบานนี้
มา
สุดยอด
เยี่ยมครับเยี่ยม
นี่ครับ
เยี่ยม
นี่ครับ หมูไก่ครับใส่บุญเสียนพร้อมครับ
แม่น
นี่บุญเสียนครับ
ตับไตก็มีครับ
น้ำปลาบ่ได้ท่านได้เห็นผมอยู่ใส่บ่
น้ำปลา
เห็นอยู่ตั้ง
เนี่ยอยู่เทิงองค์
โอ้ยว่า
มามา
เสียดายจะไปบ่อนนั่นว่า
ว่าไฟ
เขายากนี่ล่ะ เจ้าข้าวเหนียวกินได้เบิด
เด็ดออก
นี่ละลูกทุ่งแท้
เนี่ย
<laughs> มันเข้าไปเองในน้ำเข้าไปคักเนี่ยเต็มจนว่าบ่มันจะดับย้อนอันนี้แหละ น้ำอยู่ในนี่แหละ
ที่น้ำ
เชื่อ น้ำ
ก็จะว่ามันหอยไม่อยู่ฝนตกมัน
นอนขาเจ้าของบ่มึงจังเสีย
ไปเอาไปพี่ใกล้ๆเอาไปทางพุ่น
เอา
ไปใกล้กล้อง
ฟาดไปรถ
กินแก้มไปน้ำไหม บอก
แจ่มแจ่ม
กินอยู่กินอยู่
โว้ย
เยอะคือเท่าดี เท่าดีบ่กิน
อืม
เขาเด้
บ่กินกับว่าตายหรอกพี่ไอ้ กินจะสองหมูเนาะผู้วาย อันนี้เขาเล่นไพ่
จับเลย
เลยเข้าบ้านเลย
เนาะ
เห็นหงบ่
นี่ละ
ไปแจ้งนะ
เห็น
ไม่ว่าเห็นหง
อืม
เจ้าหมูนะสิพอแล้วพอแล้วหน้าพอแล้วสมีละบ่สมี
เอา
มัน พูดเบาๆก็เจ็บเพราะวัน คือไทยอรไทยวัน
อะไรบัว
เนี่ย
ออกแล้วเราโดยทั่วไปเพราะผมมันไม่มีเน็ต
เอ็ดไต ปาด
คือบ่
ปาดรถใช่
คือบ่หันหาเทพอน มาถามหาไต
ใช่ไม่ใช่ว่าจี
แม่นแล้วไตเอาไปให้ตาหลาน
เรา
โอ้คนกับบ่ลงขนเนาะ เอ้ยก็บ่เห็น
ไม่แต่เอา
เอาอย่างเดียว โอ้ยยอมเพื่อน
ยอมพัน
ตั้งแต่สมนั้นแหละ กินเหล้ามื้อเช้าจะเช้ามื้อสวยว่ะ
กินเหล้าอยู่ที่ตรงนั้นนี่
กินเหล้าถึงกินข้าวอยู่หั่นล่ะ
อื
โอ้ยว่ะ
ม
หัวใจหายแล้วหมาคนกินเถอะ เผื่อซ้ำบ่ไปเก็บสนุก ตัวยิบ เลยทนหอนบ่กล้าปากว่ะ แต่เขาเจ็บให้เนาะ หือ
อย่าตัวเจ็บ
แม่นโพด ไล่โพด
แพง
เจ้าของจริงก็เจ็บไหมแม่
ใช่กันเบิ่งดิ
อืม
ผมก็เจ็บมา ถึงเหตุงานถึง ไปผุ่นมา
โอ้ย จริงๆนะผมก็เป็นไปดอก เขาอยู่ว่าไปขอกินน้ำเขา งานใช้ก็จะไปเห็นนั่นเขาว่าเอื่นนี่เก้าเขาอยู่ว่าจังซี่ล่ะ ให้ตัวนี้เขาว่าดีดอกเพราะเขาว่าเขามีความยินดี
มันนี่หรอกขึ้น
เขาจะไปเห็นหยัง เจอสีมันอยู่กินเขาเบื่อว่าอยากดอกเขากินนะเขามีน้ำใจอยู่
เขาเป็นคนผู้หนึ่งกันเนาะ
เขามีน้ำใจอยู่แต่เขาคิดว่าเขาเอามาอย่างมาหากินตัวเนี่ยเฮ็ดพอได้กินว่าเขาอีก
เขาไปเฮ็ดซอยเพิ่น
เขาเฮ็ดไปแล้วว่าเขาดี
โอ้ว่าเขาดีดอกบัดนี้
แม่น
ว่าเขา ได้กินหลายเราน่ะเมาเอ้า
แม่น ไปละนี่
เอ้า
เจ้ายิบหาย
เฮ็ดเขาก็ต้องกินตัวเขาก็กินเขาก็นั่ง ต้องให้เข้าใจพอใส่แรงงานเขาแม่นบ่ล่ะ มื้อ300หมดเด้อผู้ใส่งาน
แม่นอยู่
เฮ้ยมือ300ละถ้าเฮ็ดโอ้กัน500ละ
พูดแล้ว
ถ้าฮอดหน้า6 โมง
ยี่ตัวมีผู้มาเบิ่งมาแย่งซอยอะจับใบซอย
มีแต่ข่อยเฮ็ดเรียนโพดมื้อนี้บวชอ้วนมื้อนี้ จังอยากเป็นหยัง
เขาบ่เรียนมันมื้อนี้ไปเขาก็เดี๋ยวเบิ่งงอนเบิ่งลาย
ไผก็มีดอก
มีตรงนี้ล่ะ
มี เพราะว่าบ่เป็นมื้อสุดท้ายเนาะ
คน
มื้ออื่นนี่มื้อสุดท้าย
แม่น
แล้วมื้อวันเสาร์เขาเฮ็ดบุญพร้อมเด้
ไปแต่งกับแม่ร้องเอาจะ หงายตุ่มมือไหว
ไฮโลมันมีเขิดมันมีสองลูกว่าเตือน
บ่ได้ อันนี้ บ่ไกลเลย ลืม เออน้ำมันเย็นดี
ดีดี
โอ้
กินน้ำได้กินข้าวได้ก็บ่ตายหรอก
ฮะผู้บ่กินมันสิเป็นไงวะนี่
ฮะบ่ตาย
ฮะ
ว่าแต่บ่หันใจ ถ้าหันใจได้บ่ตาย
ย่างหน่อยๆก็จะ ให้มัน60รับเบี้ยยังชีพก่อน
อย่าให้กินน้ำก็บ่กินมันละของ
อ้วนอยู่นี่ล่ะ
ขึ้นฮอดก็เอื้อนมา กินสิตัว
ก็บ่นั่นดอกใหญ่